สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษานะคะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ สำหรับในช่วงเช้าวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยค่ะ พัฒนาศักยภาพบุคลากรด้าน ไอ ซี ที เขียนโปรแกรมเชื่อมโยงข้อมูลอย่างปลอดภัยนะคะ ในหลักสูตร RESTful เอ พี ไอ with พี เอช พี and MySQL รุ่นที่หนึ่งค่ะ ณ โรงแรมเดอะพาลาโซ กรุงเทพ นายธนพัฒน์ขุนเทพ ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านการผลิตสื่อเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา สำนักงานกศน.กล่าวในโอกาสได้รับมอบหมาย จากนายวัลลภสงวนนามเลขาธิการกศน.ให้เป็นประธานเปิดโครงการ พัฒนาศักยภาพนักเทคโนโลยีสารสนเทศ สำนักงานกศน.ในหลักสูตร RESTful เอ พี ไอ with พี เอช พี and MySQL รุ่นที่หนึ่ง ณ โรงแรมเดอะพาลาโซ กรุงเทพค่ะ โดยได้กล่าวว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมารัฐบาลได้พยายามผลักดันให้มีการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ เพื่อพัฒนาระบบการทำงานและการให้บริการภาครัฐที่สามารถเชื่อมโยงและแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างหน่วยงานของรัฐ เพื่อยกระดับรัฐบาลไปสู่การเป็นรัฐบาลการเชื่อมโยงและเปิดเผย หรือ Open and Connected Government โดยการเชื่อมโยงและแลกเปลี่ยนข้อมูลภาครัฐเป็นฐานรากสำคัญในการพัฒนาระบบราชการ สี่จุดศูนย์ กระทรวงศึกษาธิการกำหนดแนวทางในการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลและของกระทรวงศึกษาธิการไปสู่การปฏิบัติให้เกิดประสิทธิผลต่อเด็กเยาวชน ประชาชน และการพัฒนาประเทศโดยรวม เน้นและให้ความสำคัญเกี่ยวกับการส่งเสริมและพัฒนาระบบเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษาสำหรับคนทุกช่วงวัยรวมไปถึงการพัฒนาฐานข้อมูลด้านการศึกษาที่มีมาตรฐาน เชื่อมโยงและเข้าถึงได้ รวมไปถึงการบูรณาการด้านระบบข้อมูลสารสนเทศ เพื่อให้การบริหารและการใช้ข้อมูลสารสนเทศ ด้านการศึกษา ครอบคลุมส่วนราชการ หน่วยงานของรัฐ ที่จัดการศึกษาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์ต่อทางราชการ ภายใต้กรอบยุทธศาสตร์ระยะ ยี่สิบ ปี สำหรับนักเทคโนโลยีสารสนเทศของกศน.นะคะ ถือเป็นกำลังสำคัญในฐานะของส่วนที่ทำหน้าที่ในเชิงรุกในเรื่องของเทคโนโลยีที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการที่จะเข้าถึงและนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ในการขับเคลื่อนการจัดและส่งเสริมการศึกษาในพื้นที่แก่ผู้ที่เกี่ยวข้อง ทั้งผู้บริหารครูบุคลากร ตลอดจนหน่วยงานภาคีเครือข่ายอาทิโครงการปักหมุดการศึกษาผู้พิการที่เราได้เห็นผลการดำเนินงานของกลุ่มเทคโนโลยีดิจิทัลและสารสนเทศ สำนักงานกศน.และทีมงานในเชิงประจักษ์กันไปเมื่อเร็วๆนี้ ซึ่งถือว่ามีประโยชน์อย่างมากหากเปรียบเทียบกับสมรภูมิสงคราม นักเทคโนโลยีสารสนเทศจะทำหน้าที่เป็นนักรบด่านหน้า เป็นมันสมอง เป็นหน่วยข่าวกรองเสาะแสวงหาข้อมูล เพื่อวางแผนการรบที่มีประสิทธิภาพ แต่ชัยชนะของเราไม่ได้อยู่ที่การแข่งแย่งดินแดนหรือความเป็นใหญ่ใดๆ ชัยชนะของกศน.ก็คือประชาชนทุกช่วงวัยค่ะ เข้าถึงโอกาสทางการศึกษา ยกระดับคุณภาพชีวิต และพัฒนาสังคมประเทศชาติให้มั่นคง ยั่งยืน ซึ่งการอบรมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้นะคะ นับว่าเป็นโอกาสอันดีที่บุคลากรที่รับผิดชอบงานด้านเทคโนโลยีดิจิทัล สังกัดสำนักงานกศน.จะได้เพิ่มศักยภาพ เพิ่มเติมความรู้ ฝึกปฏิบัติและทราบเทคนิคต่างๆ จากวิทยากรที่มีความสามารถ และนำกลับไปพัฒนาระบบงานด้านดิจิทัล ให้สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างหน่วยงาน หรือดึงข้อมูลจากหน่วยงานรัฐอื่น นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ และสร้างคุณค่าให้กับสำนักงานกศน.ต่อไป สำหรับทางด้านนายวรพงษ์น่วมอิน ผู้อำนวยการกลุ่มเทคโนโลยีดิจิทัลและสารสนเทศ สำนักงานกศน.ได้กล่าวว่า การอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการพัฒนาศักยภาพ นักเทคโนโลยีสารสนเทศ สำนักงานกศน.ในหลักสูตร RESTful เอ พี ไอ with พี เอช พี and MySQL รุ่นที่หนึ่ง จัดขึ้นเพื่อพัฒนาศักยภาพของบุคลากรของกศน.ที่เป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อน งานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศของสำนักงานกศน.ให้พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในอนาคต จะมีการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีดิจิทัลมากขึ้น สามารถนำความรู้ที่ได้รับจากการอบรมไปพัฒนางานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศของตนเอง และสำนักงานกศน.ต้นสังกัดให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น